สวัสดีค่ะ
ไปกันนะเจ้า ขอบคุณตวย
วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2566 นะคะ
รายงานตัวมาเรียบร้อย คุณสรดินนะ คุณสรดินนี่ตัวเก่านี่เป็นแฟนรายการกาดนางก้อม
พ่อ ทำอะไรจ๊ะ พ่อกำลังดื่มนม
ปีแล้วเนาะแม้ว่าจะไปบ่ตันไปสักกำนะ เพราะเว้นจากวันเสาร์ สำหรับทริปนี้ก็มีการสลับเวรกันเล็กน้อยเล็กน้อยนะเจ้า ก็เดี๋ยววันพูกก็จะปะกั๋นตี้เดิมเก่าเน่อ
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
สำหรับตี้กาดนางก้อมนะเจ้าสวนสาธารณะหนองกระทิง
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะ
โอ้ นี่นะเจ้า ก็ยังมีกิจกรรมหื้อได้ติดตามต่อเนื่อง โดยเฉพาะใผตี้จะไปอุดหนุนลองกองนะจากสวนชัยนาทออกมานะ
อุ๊ย พ่อ
เหมาๆ เจ้า 4 โล 100 ตอนแรกนะ เปิ้นเอาไปขายกั๋นตี้กาดนางก้อม โปรโมทกั๋นไว้เรียบร้อยว่า หื้อเลย 4 โล 100 นะ
พ่อดื่มนม
ซึ่งปกติเนี่ย
หล่อนะเนี่ย หล่อนะเนี่ย ดูหน้าคนหล่อนะ ดูหน้าคนหล่อนะ เงยหน้าอีกนิด เงยหน้าอีกนิด เออเฮ้ย หล่อนะเนี่ย ยิ้มหวานด้วย เฮ้ย แต่เช้าเลย
16 17 กันยายนเนาะ อันนี้วันตี้ 16 นี่นะ ไปอันอุดหนุนกั๋นนะเจ้า ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงตังหลายเนาะ เปิดขายกั๋นตั้งแต่ 6 โมงเจ๊าเถิงบ่าย 2 นะเจ้า กาดนางก้อม สวนสาธารณะหนองกระทิง เดี๋ยวไปผ่อกิจกรรมของเปิ้นแหมก่อน ว่ามีอะหยังมาเสริมแหมนะเจ้า นอกเหนือจากขายลองกองนะ ก็ต้อง สำหรับทริปนี้ จ้างก็มีภารกิจสำคัญ
มันบอกฝนจะตกนะฮะ
น้องๆก็เลย อดสมัครหน่อยเน่อ ละอ่อนตี้จะไปถ่ายรูปกับจ๊าง ไปแอ่วหาจ๊างนี่นะ
บอกฝนจะตก
เดี๋ยวติ๊ดหน้าปะกั๋นนะเจ้า เพราะว่าตางสถาบันพัฒนาถิ่นฐานก็มีภารกิจสำคัญ ภารกิจอะหยังเดี๋ยวแม่ยุ้ยจะมาอู้หื้อฟังกันต่อในลำดับต่อไปนะ ตอนนี้อู้เถิงกิจกรรมของกาดนางก้อม ตอนนี้วันพูกนะเจ้า นอกเหนือจากตี้อุดหนุนลองกองกั๋นแล้วเนาะ ลองกองคือขายกั๋น 2 วันเลย แต่กิจกรรมนอกเหนือจากนั้นนะเจ้า ก็ยังมีหื้อการบริการได้ไปแอ่วไปม่วนกั๋นกับกับข้าวกับป๋าของกิ๋นของใจ๊นักหลายเจ้า ตี้หื้อน้องๆ ได้อุดหนุนกั๋นนะ พักผ่อนหย่อนใจ๋กั๋นตี้กาดนางก้อม สวนสาธารณะหนองกระทิง แล้วก็ในวันพูกนะเจ้า สนทนาธรรมในเรื่องธรรมะบ่าเก่าเล่าหลังนะ โดยท่านพระณัฐพงษ์ พรหมสโร วัดป่าไผ่ศิลาทองเจ้า ศิษย์เก่ามจร วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เริ่มสนทนาธรรมกั๋นตั้งแต่ 7 โมงเจ๊าเป๋นต้นไปเนาะ ฟังธรรมะในสวนกั๋นนะเจ้า และก็ยังมีอะหยังแหมเอ่ย เปิ้นบอกว่ายังมีกิจกรรมไลน์แบนด์ แล้วก็รำวงย้อนยุคเจ้า ก๋านแสดงชุดลิซ่าสาละวันรำวงกับ 11 เกิ่งวันพูกนะ ติดตามรับชมได้เลยนะเจ้า สาวรำวงงามๆ แต่งตั๋วดีกั๋นกู้คนเลยนะเจ้า เต้นกั๋นอย่างพร้อมเพรียงเนาะ ผ่อนคลาย แล้วก็ใผตี้อยากจะมาซ้อมเต้นตวยกั๋นนะเจ้า ในบรรดานักท่องเที่ยวตังหลายเนาะ ปี้น้องตี้ไปเที่ยวกาดอะ ก็ยินดีนะ จะมาแอ่วตวยกั๋น ได้นะเจ้ามาเต้นด้วยกันได้ร่วมงานกันได้อย่างมีความสุขจะอีกกันแม่ก็สวนสาธารณะหนองกระทิงเด้อเดี๋ยวในเรื่องราวอื่นๆจะปิ๊กมาอู้กันต่อแฮมนะเจ้าแต่ช่วงนี้ขอไปตีน้องเพลงแฟนรายการเอิ้นหามากันอีกก่อนคุณแม่บุญก็หา จัดมาเลยเจ้า